คืนนี้ ศพมุสลิมหนึ่งคนกำลังจะสอนทั้งประเทศว่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่ได้หายไปพร้อมลมหายใจสุดท้าย ห้องเก็บศพของโรงพยาบาลเงียบสนิท เงียบจนได้ยินเสียงไฟนีออนกระพริบเหมือนจะดับ และในนั้น ช่องหมายเลข สิบสี่ ที่ควรจะว่าง กลับมีถุงศพสีขาวนอนอยู่เงียบๆ เด่นพนักงานเวรคืนเดินเข้ามาเช็คตามหน้าที่ แต่พอมือเขาแตะถุงศพ ความเย็นแล่นขึ้นมาถึงข้อศอก เย็นแบบไม่ใช่อุณหภูมิห้อง แต่เย็นแบบน้ำแข็งกำลังร้องไห้ ฉันไม่ได้อยู่ในสิทธิ์ของฉัน เด่นสะดุ้งสุดตัว เพราะนี่ไม่ใช่เสียงผีขู่ แต่มันเป็นเสียงคนที่รู้ว่า ศาสนาและสิทธิพื้นฐานของเขาถูกละเมิด แม้ตอนเป็นศพ ระบบโรงพยาบาลบันทึกผิด เจ้าหน้าที่เช้าโยนศพผิดโซน และสุดท้ายศพมุสลิมที่ต้องถูกฝังตามหลัก ถูกดันเข้าห้องเย็นแบบจัดหมวดผิดประเภท แน่นอน ประเภทนี้แก้เอกสารถูก แต่เรื่องศักดิ์ศรีมนุษย์น่ะมักผิดเสมอ เด่นรีบเปิดจอวงจรปิด ภาพที่เห็นคือต้นตอของทุกอาถรรพ์ ถุงศพหมายเลข สิบสี่ ค่อยๆ เลื่อนตัวออกจากช่องเก็บ เหมือนมีมือดันจากด้านใน และข้างถุงนั้น เงาดำสูงเท่าผู้ชายยืนมองกล้องนิ่ง ดวงตาสีขาวสี่ ถามเหมือนตำหนิประเทศนี้ว่า ต้องผิดกฎหมายกี่ข้อถึงจะนับว่าละเมิดสิทธิ์ของฉัน ญาติถูกตามมาด่วนตอนตีสอง เขาเดินเข้ามาด้วยสีหน้าช็อก และพูดประโยคที่แทงหัวใจเด่นทันที เมื่อคืนพวกเราฝันเหมือนกันหมด เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ถูกฝังผิดศาสนา แต่พวกคุณละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขา ญาติแตะถุงศพ ถุงกระดกเบาๆเหมือนคนขยับ ไม่ใช่แบบผีผุดพราย แต่แบบฉันรอให้พวกคุณแก้ความผิดพลาดมานานเกินไปแล้ว พาฉันกลับบ้าน เพราะฉันไม่ได้เป็นแค่ศพ แต่ฉันเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่สมควรได้สิทธิ์สุดท้ายตามศาสนา ประเทศที่ทำให้ศพยังต้องลุกขึ้นมาทวงสิทธิมนุษยชนเอง ประเทศนั้นน่ากลัวกว่าเรื่องผีทุกเรื่องรวมกัน